What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep?
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Teacher อันเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher อันในรายวิชาเกมการศึกษา Teacher อันเนี่ยมีเกมการศึกษามากมายเลย ว่าแต่วันนี้เราจะเล่นเกมการศึกษาอะไรดีแบบไหนดี เดี๋ยวเด็กๆมาติดตามกับ Teacher อันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Teacher อันจะพาเด็กๆ มาเล่นเกมในกล่องสื่อทักษะด้านภาษาอังกฤษ ระดับชั้นอนุบาล 3 ที่เด็กๆได้รับไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนพร้อมแล้ว ให้เตรียมกล่องสื่อขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกัน เรามาเรียนรู้และทำความรู้จักกับตัวอักษรภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ วันนี้ Teacher อันมีตัวอักษรพิมพ์เล็กมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักกันด้วยนะคะ เพราะว่าในกล่องสื่อของเราจะมีแต่ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ แต่วันนี้ Teacher อันมีตัวอักษรพิมพ์เล็กมาให้เด็กๆรู้จักด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้และทำความรู้จักกับตัวอักษรพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ส่วนพิมพ์เล็กจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะเด็กๆ ไปเริ่มที่ตัว A กันเลยค่ะ A B C สังเกตดูนะคะ พิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่มีลักษณะยังไง ต่อไปตัว D เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นตัว E ค่ะ สังเกตนะคะ ตัว E พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เป็นอย่างไร ต่อไปมาดูตัว F ค่ะ ตัว F ดูสิคะ ต่อไปตัว G ค่ะ สังเกตดูนะคะ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เขียนต่างกันค่ะ บางตัวก็เขียนคล้ายๆกันค่ะ อันนี้จะเป็นตัว I นะคะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นตัว J ค่ะ ตัว J ก็คล้ายๆกันเช่นกันค่ะ อย่างตัว K ก็เขียนคล้ายๆกันค่ะเด็กๆ ดูสิคะ สังเกตพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ตัว L ก็มีความคล้ายคลึงกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัว M ค่ะเด็กๆ อันนี้จะเป็นตัว N ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัว O กันนะคะเด็กๆ ตัว O เหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัว P ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัว Q ค่ะ ตัวอักษรบางตัวจะเขียนเหมือนกัน แต่บางตัวจะเขียนเต็มบรรทัด ส่วนพิมพ์เล็กจะเขียนครึ่งบรรทัดนะคะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นตัว T ค่ะ ตัว T คล้ายไม้กางเขนเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นตัว U นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัว V ค่ะ ถัดจากตัว V มาก็จะเป็น W คล้ายๆกันเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นตัว X ค่ะ ตัว X ถัดมาจาก X ก็จะเป็นตัว Y ค่ะ สุดท้ายของเราก็จะเป็นตัว C Zebra เมื่อกี้เราไปทำความรู้จักกับตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และตัวอักษรพิมพ์เล็กกันแล้ว ต่อมาให้เด็กเตรียมอุปกรณ์ในกล่องขึ้นมาดังต่อไปนี้เลยค่ะ ก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ บัตรคำศัพท์ มีแผ่นยางเอาไว้รองสำหรับการเรียงตัวอักษรนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะคะ Teacher อันขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะคะ ตัวอักษรของเราจะมีเฉพาะตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ แต่ว่าบัตรคำศัพท์ของเราจะเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็ก เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนี้นะทำไมตัวอักษรของเราจะเป็นพิมพ์ใหญ่และบัตรคำศัพท์ของเราเป็นพิมพ์เล็กล่ะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ก็เพราะว่าเกมนี้สร้างมาเพื่อทดสอบสติปัญญาของเด็กๆไงคะ เกมนี้เขาอยากทดสอบว่าเด็กๆจะรู้จักตัวอักษรพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ จะเอาตัวอักษรพิมพ์ใหญ่มาแทนตัวอักษรพิมพ์เล็กได้ไหม ชุดสื่ออุปกรณ์กล่องนี้นะคะเด็กๆสามารถประเมินพัฒนาการของเด็กๆได้ทั้ง4ด้านเลยนะคะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญานะคะเดี๋ยว Teacher อันจะอธิบายไปทีละด้านนะคะเด็กๆด้านร่างกายก็ได้กล้ามเนื้อมัดเล็กจากการหยิบจับของมือเรานะคะ ด้านอารมณ์ก็จะมาจากการเล่นสนุกสนานการเรียงคำศัพท์อย่างสนุกสนานการตามหาคำศัพท์ตัวอักษรการแทนค่าตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะ ด้านสังคมก็จะเป็นการเล่นร่วมกับบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ผู้ปกครอง คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือบุคคลในบ้านนะคะ ต่อไปนะคะด้านสติปัญญา ด้านสติปัญญาก็จะเกิดจากการเรียงคำศัพท์ การเรียงตัวอักษรเป็นคำศัพท์ และการแทนค่าตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ เรียงให้เป็นคำศัพท์ และการได้รู้จักการคิดวิเคราะห์ การวางแผนต่างๆมากมายเลยค่ะเด็กๆ เกมนี้นะคะ สามารถ เล่นได้หลายเกมหลายวิธีมากๆเลยนะคะเด็กๆ วันนี้ Teacher อานจะพาเด็กมาเล่นเกม เรียงคำศัพท์ตามบัตรภาพ และแทนค่าตัวอักษร พิมพ์เล็กเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์เล็ก ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ
มาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเรียงคำศัพท์กับบัตรภาพในสาระที่1นะคะ สาระที่1เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก ให้เด็กๆเตรียมบัตรภาพชุดนี้ขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้ Teacher อันจะพาเด็กเรียงคำศัพท์ 5 คำค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมอุปกรณ์ไว้เลยค่ะ ไปเริ่มคำที่1ภาพที่1เลยค่ะ ภาพที่1นะคะเด็กๆ hand H A N D hand ให้เด็กนำอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่มาเรียงเป็นคำศัพท์เลยค่ะ เฉลยค่ะ ใครเรียงบัตรภาพคำนี้ถูกบ้างคะเด็กๆ ต่อไปเราไปภาพที่2กันเลยค่ะ ภาพที่2นะคะเด็กๆ bag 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 หรือกระเป๋านั่นเองค่ะ ให้เด็กนำตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษมาเรียงเลยค่ะ เฉลยค่ะ ใครเรียงตัวอักษรถูกบ้างคะเด็กๆ ต่อไปภาพที่3กันเลยค่ะ Nose nose N O S E nose ให้เด็กๆนำตัวอักษรภาษาอังกฤษมาเรียงเลยค่ะ เฉลยค่ะ ใครเรียงคำศัพท์ถูกบ้างคะเด็กๆ ต่อไปภาพที่4กันเลยค่ะ Sock sock S O C K S sock ถุงเท้าค่ะ ให้เด็กๆเรียงอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่กันเลยค่ะ
You can call that mental freeze when these people talk too much. Put that
เฉลยค่ะ ใครเรียงถูกบ้างคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปภาพที่ 5 ค่ะ ภาพที่ 5 นะคะ shirt shirt S H I R T shirt หรือเสื้อนั่นเองค่ะ เสื้อเชิ้ตค่ะ ให้เด็กๆนำตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่มาเรียงเลยค่ะ เฉลยค่ะ ใครเรียงคำศัพท์ถูกบ้างคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้เด็กๆเก่งทุกคนเลยใช่ไหมคะ เรียงถูกทุกคนเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow.